สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับช่องโกโก้ อิสานสําราญครับพี่น้อง มุมเก่ามุมเดิม มุมเก่ามุมเดิม มุมขายของพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาสิมากินบักม่วงครับพี่น้องยามแลงยามมื้อเช้าเฮากิน อันตำบักหุ่งไปแล้วรู้สึกมันเป็นบ่ส่วงแหมพี่น้องเป็นบ่ส่วงก็เลยรู้สึกว่าเออต้องมากินบักม่วงอีกเพราะว่าคันบ่กินนี่ก็สิเป็นบ่ส่วงอยู่บ่เซาแหมพี่น้องเป็นคือสิไข้อยู่ตลอดเวลาแหมครับ อยู่เบิดมื้อเบิดเว็นเลยมื้อนี้ก็เลยว่าสิมากินบักม่วงให้พี่น้องเบิ่งอีกยามมื้อแลงซั้นเดะก็เลยว่าเออมาอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งดีกว่า มากินบักม่วงพี่น้อง น้ำจิ้มนี่ก็เฮ็ดเองเด้พี่น้องพู้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ อืม แซ่บอยู่เดะครับ อื้อ มันเป็นหน้าบักม่วงบ่พี่น้อง คือส้มแรงแท้ ส้มมาสิเลยพี่น้อง ส้มแรง บักม่วง โอ๊ยเข็ดแข้ว บักพริกนำพี่น้องมันทำบ่ค่อยหลาย บักพริก <laughs> มันเหี่ย เป็นบ่ส่วงแหมพี่น้องเบิดมื้อโลด สองสามมื้อมานี่เดี๋ยวหาวเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนอยู่ หลายหน่วยก็กินบ่เบิดพี่น้อง อืม กินพอแบบ พอให้มันส่วงจักหน่อย มันเป็นแบบ บ่ส่วง บักม่วงอุดรนี่ส้มอยู่เดะพี่น้อง <laughs> บักม่วงอุดร กินตำบักหุ่งวังเว้นนั่น ก็ดีอยู่พี่น้องรู้สึกว่าก็เผ็ดเผ็ดเลยล่ะ แต่มันก็เป็นแบบอ้าวๆแม่มื้อนี้แหม เป็นร้อนๆอ้าวๆ เป็นบ่ส่วง บ่ทันโดนค่ำมานี่หนาวอีกแล้วเห็นบ่ จักเป็นแนวใด โอ้เจ็บแข้ว <coughs> โอ้ บีบ่ขาดแล้วบัดนี้ หมักม่วงอ่อนอยู่เด้พี่น้อง อ่อนอยู่ อ่อนอยู่อ่อนอยู่ อยากเฮ็ดคลิปอันนั้นอยู่เด้พี่น้องอยากอันกินซอยจุ๊ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ แต่ยังสองจิตสองใจอยู่แหมพี่น้อง เพราะว่าเกิดมาบ่ทันได้เคยกินซอยจุ๊จักเที่ยบ่เคยกินเนื้อดิบ บ่กล้ากินแหมพี่น้องแบบอันเนื้อดิบเนาะ ก็สีแดงจึ่งครึ่งอยู่ว้าย ข้อยก็ย้านอยู่แหล้วพี่น้อง <laughs> อืม แต่คันพี่น้อง request มาอั่น ก็สิอันนั้นให้อยู่ <laughs> ก็สิลองกินเบิ่งอยู่พี่น้อง <coughs> ช่วงแลงๆ แต่เก่านี่ลูกค้าหลายแล้วเดะพี่น้องแต่ว่าอั่น มื้อนี้บ่ค่อยหลายเขาเจ้าแต่งงานเขาเจ้าโอ้เขาเจ้าอั่นเขาเจ้าหมั้นบ่ เขาเจ้าหมั้น ก็เลย เงียบจักหน่อยมื้อนี้ อื้อสิเบิดแล้ว เอาไว้นี่เด้อพี่น้อง <coughs> มันหยำบ่ขาด มีแก่นแข็งๆมานำหน่อยๆ เอาพี่น้อง พอหอมกับหอมหอมปากหอมคอครับ คลิปหน้าเฮาสิพาพี่น้องมากินหยังพี่น้องถ้าติดตามได้เลย สิแบบ พี่น้องสิคาดบ่ถึงว่าเฮาสิกินอิหยังต่อไปนี้ พี่น้องถ้าเบิ่งเลยครับว่าคลิปต่อไปสิเป็นจั่งใด อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับพี่น้อง บางคนเขาก็สงสัยครับว่า บางคนพี่น้องก็สิสงสัยว่าเออช่องเป็นหยังคือหาบ่พ้อเป็นหยังคือ ยังค้นหาบ่พ้ออันนี้ผมก็พยายามเบิ่งอยู่ครับว่ามันเป็นจั่งใดแต่บางคนก็ค้นหาบ่พ้ออ่าพี่น้องก็พยายามกดเข้าหม้องลิงก์อันที่ผมแปะไว้อะครับอยู่เทิงเทิงคลิป พี่น้องก็ ลองกดเข้าไปเบิ่งครับ แล้วก็กดติดตามแล้วพี่น้องสิบ่พลาดคลิปต่างๆที่ผมลง เอาครับ ก็ต้องขอขอบคุณหลาย ๆ พี่น้องที่พี่น้องติดตามกัน ก็ หวังว่าคลิปต่อไปสิดีดีดีขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้องแล้วก็สิมีคลิปที่แบบเฮ็ดพี่น้องแบบตกใจอยู่จักหน่อยว่าเออเฮากินอิหยังให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องอาจสิบ่เคยเห็นเมนูอันที่แบบเฮาเคยกินนะสินะแม่นพี่น้อง โอเคครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อครับ สวัสดีครับ